สวัสดีครับ อยู่กับพ่อนายนะครับ วันนี้พ่อนายก็จะพาทุกคนมากินตำแตงไข่ต้มรสเด็ดฝีมือแม่นินนะครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีตามนี้เลยนะครับผม มาครับ ขั้นตอนแรกแล้วก็ตำพริกแห้งพริกสดกันก่อนเลยนะครับ ไม่ต้องเอาละเอียดมากนะครับ เอาพอหยาบๆระดับหนึ่งก็พอนะครับ ไม่ต้องเอาละเอียดนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็นำมะเขือเทศนะครับ มาหั่นนะครับ เอาพอประมาณนะครับ พอดีคำนะครับ บางคนก็ชอบใหญ่ บางคนก็ชอบเล็กนะครับ มะเขือเทศนี้นะครับ ก็แล้วแต่ เอ่อ ความชอบของแต่ละบุคคลแล้วกันนะครับ ต่อไปครับ เป็นมะนาวนะครับ มะนาวแม่นินจะใช้อยู่ประมาณนะครับ สองลูกนะครับ หนึ่งนะครับ ผ่านไป สองลูกนะครับ แม่นินใช้นะ ก็จะรสออกจะเปรี้ยวๆนะครับ แม่นินจะตำรสเผ็ดจัดจ้าน เปรี้ยวหวานนิดหน่อยนะครับ อู้เด็ดมากนะครับ อร่อยมากนะครับ ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำปลาร้าครับ ขั้นตอนนี้อย่าใส่ อย่าเพิ่งใส่น้ำปลาร้าเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะเวลาแก้แล้วก็จะแก้ยากนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ผงนัวหรือผงชูรสนะครับผม แล้วก็เรา แล้วก็น้ำตาลนะครับ เวลาเราชิมนะครับ ถ้าเราใส่น้ำปลาร้าเยอะไปนะครับ บางทีอาจจะหวานไป บางทีอาจจะเค็มไป เราก็จะแก้ไม่ได้นะครับ ถ้าเราใส่เยอะเกินไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่แตงกวาลงไปนะครับ แล้วก็หอมแดงลงไปครับ ต่อไปก็ทำการตำแตงกวานะครับผม แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับหน้าตาของตำแตงของแม่นินก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการชิมนะครับ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบนะครับโอเคครับ เราไปจัดใส่จานกันเลยครับผม พ่อนายก็ได้กากหมูมาด้วยนะครับ วันนี้ครับ ชิ้นโตๆเลยนะครับ ถุงละยี่สิบบาทนะครับ แถวบ้านพ่อนายมีขายนะครับ <laughs> แล้วก็จะมีขนมจีนอีกหนึ่งอย่างนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นตำแตงไข่ต้มกากหมูขนมจีนนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม พร้อมรับประทานครับผม ดูหน้าตากันนะครับ น่ากินไหม มากินด้วยกันได้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะอดใจไม่ไหวแล้วครับ ไปกินกันเลยดีกว่าครับผม ไปกัน
เสร็จเรียบร้อยครับ ตำแตงไข่ต้ม มี กากหมูด้วยนะครับ แล้วก็ขนมจีน กินกันเลยครับ พ่อนายขออนุญาตชิมก่อนนะ ฝีมือแม่นินนะครับผม นี่ ตำแตง อร่อยมากครับ ไข่ต้ม เด็ด เด็ดมาก จัดจ้านมากครับ อืม กากหมูกรอบๆเลย อืม เสร็จแล้วครับ กินด้วยกันครับผม ตำแตงไข่ต้ม ขนมจีน กากหมู เยี่ยม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พ่อนายด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อนายแล้วก็น้องชีวาทำคลิปดีๆต่อไปครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ